เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นคลิปวิดีโอที่แบบว่าเป็นสายพูดคุยและกันนะครับ เนื่องจากว่ามีหลายคำถาม ผมจะมัดรวมเลยละกันบอกกันในคลิปนี้เลยนะครับ บอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นสาระมากๆนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครที่จะให้ความสนใจเท่าไหร่ เลือกที่จะมาถามในคอมเมนต์กันเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าผมก็เต็มใจที่จะตอบนะ แต่ว่าถ้าใครเห็นเพื่อนๆเราที่มาถามอะไรต่างๆนะครับ ก็อยากจะให้นำคลิปวิดีโอนี้นะครับให้กับเพื่อนๆของเราดูด้วยนะครับ จริงๆแล้วหลักๆในวันนี้เนี่ยน่าจะมีเรื่องของผมใช้ปืนอะไรบ้างเป็นส่วนใหญ่ในการไต่แรงค์ณตอนนี้ แล้วก็เรื่องของความไวผมปรับยังไงนะครับอัปเดตปัจจุบัน เรื่องของปุ่มนะครับปัจจุบันผมใช้แบบไหนตั้งค่ายังไงนะครับรวมถึงตั้งค่าพื้นฐานต่างๆที่มีคนถามเข้ามาเยอะ อย่างเช่นเรื่องของแผนที่มองเห็นคนง่ายหรืออะไรแบบนี้ หรือการตั้งค่ากราฟิกนะครับอันนี้ผมก็สรุปคร่าวๆก่อนว่าผมจะมาพูดประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับทุกคนครับแล้วก่อนที่จะไปรับชมต่อใครเนี่ยต้องการที่จะเล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมมี Emulator ที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน พี ซี มาแนะนำครับนั่นก็คือ LDplayer เป็นโปรแกรมที่จะช่วยทำให้คุณเล่นเกมมือถือบน พี ซี ได้แบบลื่นไหล พร้อมกับมีเกมมากมายที่ให้ทุกคนเลือกเล่น คำเตือนอาจจะมีบางเกมนะครับที่ผู้พัฒนาไม่อนุญาต อาจจะทำให้ ไอ ดี ของท่านโดนแบนได้นะครับ อย่างเช่น Call of Duty Mobile ที่ผู้พัฒนาไม่รองรับนะครับ แต่ก็อย่างว่าเลยครับ มีอีกเป็นพันเป็นหมื่นเกม ที่รอให้ทุกคนไปลองเล่นบน LDplayer บอกเลยว่าทั้งลื่นทั้งเสถียรเพราะว่านี่คือ LDplayer สำหรับใครที่สนใจ สามารถดาวน์โหลดและลองใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้ description วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าโหลดกันแล้วไปรับชมวิดีโอกันต่อเลยดีกว่าครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เรื่องแรกก็น่าจะสำคัญมากๆเลยนะ นั่นก็เป็นเรื่องของความไวนั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความไวนะครับผมทุกคนครับคือเรื่องของความไวเนี่ยผมไม่ได้ปรับอะไรเลยหรือเปล่า แต่อาจจะมีปรับบ้างหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าจากที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะครับตามสถานการณ์นะนะอาจจะเหมือนเดิมบางตัวนะ แต่ว่ามันอาจจะมีบางตัวที่ไม่เหมือนเดิมนะครับและเรื่องของความไวนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนทุกคนตรงนี้เลยว่าไอ้ที่ผมปรับเนี่ยผมจะเอาโค้ดให้ทุกคนแล้วก็ไปกดดูนะ ทุกคนจะได้เห็นว่าผมปรับประมาณไหนบ้างแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับโดยหลักๆ แล้วความไวของผมก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับตอนนี้ผมอัปโหลดเค้าโครงเรียบร้อยนะครับและผมก็จะกดรหัสแชร์นะครับสร้างรหัสแชร์ แล้วผมจะเอารหัสแชร์นี้ไปไว้ใต้ปักหมุดคอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้นะครับและวิธีการเอาโค้ดมาใส่นะครับก็คือทุกคนต้องเข้าไปที่การตั้งค่าความไวนะครับและก็ที่ไปที่จัดการตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็คลิกมาที่ค้นหานะครับและก็กรอกโค้ดตรงนี้เลยปึ๊บกรอกโค้ดเสร็จปุ๊บตกลงดูตัวอย่างครับ นี่ก็จะเป็นรูปของผมนะครับ แล้วก็เป็น preset ของผม ถ้าใครยังไม่กล้ากดใช้นะครับ หรือว่ากดตรงมุมขวาล่างนะครับ ก็เลื่อนดูก่อนว่าผมปรับความไวกล้องเนี่ยประมาณนี้นะ หรือว่าปรับความไวการยิงประมาณนี้นะ ทุกคนก็ลองแคปหน้าจอไว้ แล้วก็ไปปรับใช้บางจุดบางส่วนสำหรับตัวเองนะครับ ความไวก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปเรื่องของกราฟิกนะครับ มีคนถามผมเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่ากราฟิกเนี่ยพี่ปรับยังไงให้ภาพสวยนะครับผมบอกตรงๆเลยว่าไอตอนที่ผมอัดคลิปวิดีโอ รีวิวตัว skin นะครับผมจะปรับกราฟิกแบบนี้เลยนะครับนั่นก็คือกราฟิกแบบสูงสุดนะครับ frame rate ก็สูงสุดเลื่อนลงมาแต่กราฟิก บี อาร์ ก็จะเป็นตัวขวานี้เลยนะครับและก็เลื่อนลงมา บี อาร์ ผมยังไม่ได้ปรับอะไรนะครับแต่ว่าใน Multiplayer หรือ เอ็ม พี นะครับผมก็ปรับเปิดทุกอย่างเลยเลื่อนลงมาก็คือคุณสมบัติการทดสอบตรงนี้นะครับผมปรับเปิดหมดเลยยกเว้นไอตัวนี้นะครับตัว Shading นะผมไม่ได้เปิดนะครับก็จะเพิ่มความคมชัดและก็ความสวยงามให้กับตัวเกมของเราได้มากที่สุดนี่แหละครับเป็นเคล็ดลับเรื่องของภาพสวยนะครับแต่ว่าก็ต้องอยู่ที่อุปกรณ์ในการอัดคลิปของเราด้วยครับคืออุปกรณ์ของการอัดคลิปของผมเนี่ยผมลงทุนไปกับมันมากๆนะครับมันจึงทำให้คลิปวิดีโอเนี่ยดูมีคุณภาพมากๆนั่นเองนะครับผมทุกคนครับโอเคต่อไปก็ถ้าตอนที่ผมเล่นนะครับกราฟิกของผมก็จะปรับต่ำ frame rate สูงเท่าไหร่ผมก็ปรับให้สูงที่สุดนะครับก็ปรับเป็น ultra นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของปรับ frame rate แบบอนาล็อกเขาเรียกแบบนี้ปะ <laughs> ก็คือปรับ frame rate เนี่ยปรับเป็นเปิดแล้วก็ frame rate เนี่ยปรับเป็นสูงที่สุดเท่าที่โทรศัพท์ของเราจะรองรับนะครับต่อไปเลื่อนลงมานะครับ multiplayer ตรงนี้ผมจะปิดปิดหมดเลยแต่ว่าจะเปิดเป็น scope เสมือนจริงไว้นะครับต่อไปก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดผมจะเปิดทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแบบนี้เลยแต่ว่า เอส เอส เอ โอ มันปิดอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับประมาณนี้เลยเรื่องของกราฟิกนะครับแล้วถ้าหากใครสนใจ Youtube Premium ราคาแค่ ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สองร้อยเก้า บาทพร้อมได้รับ YouTube Music ของแท้ใช้อีเมลตัวเองได้เลยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สะดวกและราคาถูกขนาดนี้หากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยหรือว่าจะสแกนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับส่วนต่อไปตั้งค่าพื้นฐานนะครับในโหมดของ บี อาร์ นี่ผมบอกเลยว่าก็คล้ายๆกับ เอ็ม พี นั่นแหละแต่ใน บี อาร์ ผมยังไม่ค่อยได้เล่นนะครับขออภัยจริงๆในส่วนตั้งค่าของ เอ็ม พี พื้นฐานนะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนช้าๆและให้ทุกคนปรับตามนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากแต่ให้ทุกคนแคปหน้าจอแล้วก็ลองใช้ตามผมได้นะครับไม่มีเสียหายอยู่แล้วนะทุกคนเป็น preset ที่ผมใช้แล้วดีที่สุดแล้วนะครับนี่ครับเลื่อนลงไปนะผมจะไม่ตัดช่วงนี้นะครับก็ลอง stop stop แล้วก็แคปหน้าจอไปกดใช้เองได้นะครับ อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะไม่ถนัดสำหรับทุกคนนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วมันโอเคมากๆแล้วนะครับประมาณนี้เลย โอเคอ่าส่วนต่อไป Sync เอฟ โอ วี ผมก็เปิดนะครับเปิดแค่ Sniper Scope นะครับเมื่อก่อนเนี่ย Sync เอฟ โอ วี มันต้องมาเปิดปิดแบบมันเปิดครั้งหนึ่งก็ Sync ทุกกระบอกแต่ว่าตอนนี้มีเปิดแค่อย่างเดียวนะครับนั่นก็คือผมจะ sync เอ ดี เอส เอฟ โอ วี แค่ Sniper Scope นะครับส่วนเป็นพวกปืนกลผมจะไม่ sync นะครับหรือว่า scope ต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ sync นะครับผมจะ sync แค่ Sniper Scope เท่านั้นเองนะครับส่วนต่อไปประสิทธิภาพการเล็งนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่ามันจะช่วยทำให้เรายิงปืนเนี่ยนิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่าแอนิเมชันของเขาเนี่ยมันจะลดลงนั่นเองระดับแรงถีบการมองเห็นอะไรแบบนี้ก็ผมปรับเป็นศูนย์หมดเลยนะครับปรับเป็นศูนย์หมดเลยต่อไปจำนวนความเสียหายตอนนี้ผมปิดไปแล้วขี้เกียจเปิดนะครับบังแล้วก็เล็งยิงผมกดเล็งยิงผ่านกล้องนะครับแสดงปุ่มยิงจอด้านซ้ายผมไม่รู้ว่าเปิดไปแต่ว่าก็ปิดปุ่มอยู่ดีปุ่มสไลด์นะครับกดนั่งลงในขณะสไลด์วิ่งตลอดผมปิดนะครับแล้วก็ความไวการวิ่งเนี่ยก็คือ แปดสิบห้านะครับนั่นก็คือระยะทางการลากนิ้วของเรานะครับถ้าลากนิ้วน้อยก็เดินถ้าลากนิ้วเยอะก็วิ่งนะครับผมอันนี้คือข้อดีสำหรับใครที่เล่นวางบอมนะครับต้องการเดินนั่นเองแต่ถ้าเปิดวิ่งตลอดเนี่ยก็ไม่มีเดินนะครับจะวิ่งตลอดเลยข้อดีก็คือกดสไลด์กดนั่งเนี่ยเราจะสไลด์มันจะไม่เผลอไปกดนั่งนั่นเองนะครับมันจะสไลด์ให้เราอัตโนมัตินั่นเอง ต่อไป gyroscope ผมเปิดนะครับ เปิดตลอดเลยนะ เปิดตลอดเลย ต่อไป เอฟ โอ วี นะครับ เอฟ โอ วี ผมปรับเป็น แปดสิบ นะครับ ส่วนต่อไปอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับใครๆนะครับที่แบบว่าถามผมทำไมมองทะลุเพื่อนได้นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวการตั้งค่าหน้าต่างเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับ มันปรับได้หมดเลยนะครับ อย่างเช่นความโปร่งใสของหลอดเลือดเนี่ยมันสามารถปรับได้เลยนะทุกคน ผมก็ปรับลงมานิดนึงนะครับ ขนาดหลอดเลือดอ่าปกติใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ หรือเล็กขนาดนี้ก็ได้ แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมก็ปรับประมาณนี้แหละ ไม่ต้องใหญ่เกินไปนะครับ ต่อไปในโหมดแสดงมุมมองทีมหรือมุมมองเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวผมจะกดปิดให้ดูปึ้ง เห็นไหมครับ มันก็จะมองไม่เห็นนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเราเปิดมุมมองทีมตรงนี้นะครับ เปิดปุ๊บ เราก็สามารถเห็นเพื่อนร่วมทีมของเราแบบทะลุกำแพงได้นั่นเอง จะได้เห็นอิริยาบถของเพื่อนเราต่างๆนะครับ แต่ว่าไม่สามารถมองศัตรูทะลุกำแพงได้นะครับ อันนี้มองแค่เพื่อนเรานะ ต่อไปก็เรื่องของการตั้งค่า minimap นะครับ หลายๆคนก็ถามผมมาเหมือนกันว่า minimap เนี่ยทำไมพี่มองง่ายจังนะครับ อย่างนี้ครับ คือแผนที่ของผมก็จะประมาณนี้ เพราะว่าสเกลแผนที่ของผมปรับประมาณ แปดสิบห้า ถึงเก้าสิบ นะครับ ก็เอามาไว้ประมาณ แปดสิบแปด เนาะ นี่ก็คือปรับสเกลของแผนที่ให้มันไม่ไม่ใหญ่เกินไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะมีตรงการหมุน minimap เนี่ยผมก็ปิดนะครับ จะให้แผนที่เนี่ยมันตรงไปเลยนะครับ ตรงแบบตรงตรงเป๊ะนะคำบรรยายก็ปิดไปนะครับ ผู้เล่นอยู่จุดศูนย์กลาง ผมก็ปิดไปนะครับ เพราะว่าถ้าผู้เล่นอยู่จุดศูนย์กลางเนี่ยมันงงนะครับ ถ้าปิดไปแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่วิ่งทั่ว map อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองกดดูแล้วทุกคนลองไปใช้ดูทุกคนจะได้เข้าใจนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแตะค้างไว้เพื่อดูแผนที่เต็ม อันนี้ผมปิดนะครับ เพราะว่าผมชอบกดดูแล้วก็ค่อยกดปิด เพราะว่านิ้วเราจะได้ว่างนะครับ <laughs> โอเค ต่อไปที่สำคัญเลยที่มีคนมาถามผมค่อนข้างเยอะ นั่นก็คือเรื่องของการซูมแผนที่นั่นเอง คือการซูมแผนที่ก็คือปกติแล้วแผนที่อ่ะเนี่ยเห็นไหมสังเกตนะครับ นี่เห็นปะ นี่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  ผมเนี่ยจะปรับเป็นแบบห้าสิบเลย นั่นก็คือเห็นทั่ว map อะเอางี้ดีกว่า คือเห็นทั่ว map อะถ้ามีเรื่องของ ยู เอ วี อะมันก็สามารถเห็นทั่ว map ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเปิดแผนที่มาดู อืม ผมก็นี่แหละ ปรับเป็น ห้าสิบ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปเรื่องของควบคุมนะครับผม loadout หรือปุ่ม loadout ของผมเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ดิ layout ปุ่มของผมเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เอาจริงๆแล้วผมมีคลิปที่สอนปรับปุ่มแบบละเอียดแล้วนะครับ ในส่วนตัวแล้วผมยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ อาจจะมีเปลี่ยนบางชิ้นบางส่วนนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องปุ่มเนี่ย ตอนนี้ผมเล่น สี่ นิ้วใช่ไหม ผมมีคลิปเปิดมือ แล้วก็คลิปสอนแต่งปุ่มอะไรต่างๆ ไว้หมดแล้วนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะ เพราะว่าอันนั้นจะละเอียดกว่าคลิปวิดีโอนี้ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้สำหรับคนที่ปรับปุ่มตามผมไปแล้วเนี่ย ไปดูคลิป original ที่ผมสอนปรับปุ่มไปแล้วเนี่ย แล้วกลับมาดูคลิปนี้เพื่อมาดูการอัปเดตเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดแล้วกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ ณ ปัจจุบันนี้มันมีเรื่องของการปรับความโปร่งใสเนี่ยให้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับ เพราะว่าในตอนแรกเนี่ยผมจำได้ว่าความโปร่งใสนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจโปรดศึกษาก่อนนะครับ เรื่องการปรับปุ่มเนาะ มันก็ไม่ได้ดูละเอียดอะไรขนาดนั้นหรอก โอเค แล้วเมื่อก่อนเนี่ยความโปร่งใสอะมันสามารถปรับโปร่งใสเนี่ยได้น้อยสุดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เท่าที่จำได้นะครับ มันก็ยัง มองเห็นและก็เกะกะหน้าจออยู่แต่ว่าผมเป็น caster นะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยหลายๆคนที่เล่นเกมอยู่ก็ไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่าปรับความโปร่งใสของปุ่มเนี่ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าไอ้ฟังก์ชันเนี่ยมันเพิ่งมาใช่ไหมปรับปุ่มความโปร่งใสเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันจะไม่เห็นปุ่มเลยนะครับอันนี้ผมเตือนไว้ก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ชินปุ่มหรือว่ากำลังฝึกเล่นนะครับอย่าปรับความโปร่งใสเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแนะนำประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับมีเหตุผลที่ผมต้องปรับปุ่มให้มันโปร่งใสเนี่ยก็เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้เห็นคลิปวิดีโอที่ผมเล่นเนี่ยแบบว่าไม่มีอะไรเกะกะหรือว่าไม่มีอะไรบังนั่นเองนะครับผมก็เลยปรับความโปร่งใสเนี่ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับซึ่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยถ้าใครไม่ชินเนี่ยก็อาจจะกดไม่โดนหรือกดงงก็ได้นะครับแต่ว่าผมชินไปแล้วผมก็เลยไม่ต้องจำเป็นต้องดูปุ่มอะไรเลยผมก็ใช้สัญชาตญาณในการเล่นของผมไปเลยนะครับโดยที่ผมมองไม่เห็นปุ่มสักปุ่มในหน้าจอนี้ผมก็เล่นได้ <laughs> อันนี้จริงๆนะครับโอเคแล้วก็จะมีอัปเดตอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเรื่องของปุ่มตั้งค่าที่เมื่อก่อนผมเอาไว้ตรงกลางจอเพื่อเป็นการเซตว่าตรงกลางจอนี้เนี่ยเราต้องวางเป้าตรงนี้นะอะไรแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป้ากลางจอสำหรับมือใหม่ผมแนะนำว่าเอาปุ่มตั้งค่าเนี่ยมาไว้ตรงกลางนะครับนี่ปุ่มตั้งค่าก็คือตรงนี้เลยตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็มันก็ยังใช้ดีนะแต่ว่าที่ผมไม่ใช้เดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลนะครับก็เอาปุ่มตั้งค่ามาไว้ตรงกลางเสร็จปุ๊บปรับขนาดนะครับให้เล็กที่สุดแค่นี้เองนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นเป้ากลางจอให้เรา <laughs> อาจจะปรับความโปร่งใสเนี่ยมาสักประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า ได้นะครับก็ประมาณนี้และตอนนี้เนี่ยผมได้เปลี่ยนมาเป็นขนาดประมาณนี้แต่ว่าความโปร่งใสเป็นศูนย์ก็คือปุ่มตั้งค่าเนี่ยผมเอาไว้ตรงกลางจอนี่แหละกดง่ายดิมันมันเดาได้นะครับกดตรงกลางจอไปนี่แหละคือผมก็ยังไว้ที่เดิมแต่ว่าผมปรับความโปร่งใสเป็นศูนย์ผมไม่ใช้เป้ากลางจอแล้วนะครับทุกคนเหตุผลที่ผมไม่ใช้เป้ากลางจอแล้วก็เนื่องจากเพราะว่ามันไม่สวยนะครับมันอัดคลิปไม่สวยทุกคน <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับมันอัดคลิปไม่สวยมันทำให้ทุกคนดูแล้วมันเกะกะผมอยากให้มันเป็นเหมือนเกม พี ซี ให้มากที่สุดอะแต่ว่ามันยังเป็นคราบของเกมมือถือคือผมเล่นในมือถือนะครับผมไม่เคยเล่นใน พี ซี นะครับทุกคนผมเล่นในมือถือนะครับแต่ว่าผมทำให้อะไรต่างๆของเขาเนี่ยคล้ายกับเกมคอมนั่นเองทุกคนดูแล้วแบบคลิปวิดีโอมันก็สวยขึ้นอะไรก็ไม่เกะกะอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ผมเลือกใช้ปุ่มล่องหนนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับก็สามารถไปดูคลิปล่าสุดที่ผมเล่นได้นะครับปุ่มอะไรต่างๆมันก็ไม่เห็นเลยนะโอเคเรื่องของการตั้งค่าทุกอย่างนะครับผมก็บอกไปแล้วนะครับว่ามีประมาณนี้และผมจะมาอัปเดตอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วงนี้ผมเล่นอะไรบ้างกระบอกไหนบ้างด่านอะไรบ้างนะครับเอาล่ะหลักๆแล้วนะครับณตอนนี้ที่ผมเซตแล้วก็เล่นเป็นหลักเนี่ยก็เป็นเรื่องของ บี พี ห้าสิบ เนี่ยแหละทุกคนเอ้ยแต่ว่า เจ สามห้าแปด ไม่เกี่ยวนะครับเซตที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับก็เป็นเซตนี้เลยนะครับ บี พี ห้าสิบ เปียนะครับหรือว่าหอกนั่นเองแล้วก็จะใช้เป็นตัว Stim Shot นะครับแล้วก็ใช้เป็น Trip Mine นะครับผมขี้เกียจปาระเบิดสูตรหรืออะไรอย่างเงี้ยผมคิดอะไรออกก็ปา Trip Mine ไปก็ perk หรือปืนนะครับผมใช้เซตนี้เลยผมใช้เซตนี้เลยบางทีอาจจะไปเปลี่ยนลองไปเล่นปืนอื่นบ้างแต่ว่าโดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมใช้ บี พี ห้าสิบ นี่เลยแล้วก็ spear แล้วก็ perk ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า perk เนี่ยผมขอลงรายละเอียดนิดนึงนะครับ คือ perk ที่ผมใช้ณตอนนี้เนี่ยเป็น perk ของในด่าน Frontline นะครับ ผมเล่นอยู่ สอง โหมดเท่านั้นเลยนะครับ คือ Frontline แล้วก็วาง bomb นะครับ Frontline ผมก็จะใช้ perk ตรงกลางเป็น perk ตัวนี้นะครับ Krabat นะครับ คือ perk ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ถูกล็อกด้วยระบบ Score Streak เอ ไอ Control นะครับ นั่นก็คือเวลารถมาหรือว่าหมาวิ่งมา เอ้ยหมามันมาปะวะ หมาเหมือนไม่ใช่ เอ ไอ หรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมอะไม่โดน Hunter โดน ไม่โดนรถมาจับนะครับผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นในโหมดวางระเบิดนะครับ ผมก็จะปรับ perk ตรงกลางเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นตัว perk Ghost นะครับ เพราะว่าช่วงนี้คนเล่นสแกนเยอะ ด่านวางระเบิดผมก็ใช้ Ghost ตัวนี้ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้เครื่องสแกนเนอร์ทะลุมองเราได้นะครับ หรือว่าใครที่มี ยู เอ วี ยู เอ วี ก็จะไม่สามารถเห็นเรานั่นเองนะครับประมาณนี้เลย ก็เลือกใช้ประมาณนี้ ส่วน sniper นะครับ ผมก็ยังเลือกใช้เป็น แอล ดับเบิลยู สาม เช่นเคยนะครับ แอล ดับเบิลยู สาม เหมือนเดิมผมสอนแต่งไปหมดแล้วนะครับผมทุกคนครับ perk อะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคน แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่น snipe เลยนะครับ <laughs> เล่นแต่ปืนกลลืมลืม snipe ไปแล้ว นั่นแหละครับ แล้วก็ด่านที่ผมเลือกเล่นใน rank นะ มันก็จะมีด่าน Frontline แล้วก็ Search and Destroy นะครับ นั่นก็คือวางระเบิดและก็ Frontline นั่นแหละ สองโหมดนี้เลยนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตเรื่องของตั้งค่าของผมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเชิงพูดคุย แล้วก็ให้ทุกคนได้รับทราบนะครับว่าตอนนี้อัปเดตผมใช้แบบไหนแล้วบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าหากมีคำถามสามารถถามมาได้เลยในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะพยายามตอบทุกคนให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับไขข้อข้องใจเพื่อนๆเนาะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และในวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ อย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์คลิปนี้ก็กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใน อี พี หน้าบ๊ายบาย